มาเร็วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาเร็วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย พอได้ลองใหม่ๆไม่เคยเบื่อสักที บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที ใกล้ๆบ้านของเรามีต้นไม้เยอะเลย ใบไม้ก็มีหลายแบบหลายสี ใบไม้พวกนี้เก็บไปทำของเจ๋งๆที่ใครเห็นก็ต้องชอบ
อันนี้น่าจะได้
ไม่ได้
ไม่ได้มันใบเล็ก
ได้ ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้นะ เอาไม่ได้นะ
ใช้ได้ใช่ไหมใช่ไหม
เนี่ย
อันนี้ลื่นมากเลยพี่ลองจับดิ ลื่น
อันนี้ไม่ได้นะ
น่าจะได้อยู่ อันนี้
อันนี้ไม่ได้นะ
พี่จะเอานะ เอาอันนี้แต่มันมียาง พี่ตองนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
อันนี้ได้นะ
ไอ้ ไอ้ไอ้นั่นอยู่ข้างบน ไอ้นี่ดึงออกแล้ว yes
อันนี้ได้นะ
ต้องหยิบให้
ได้แล้วไปหยิบผ้าแล้วมาพัน
ไม่มีอะไร
เฮ้ยมีมี มีเอามา
แต่อันนี้ช่วยแกะ
ไม่ได้ อุ้ยได้อ่ะ
แกะแกะแกะร้อนมากเลย
ไม่มีสี
ใช่
เพราะมันเป็นลื่นๆมันเลยไม่ติดสี
อันนี้ก็สีไม่ครบ
อู้หู
โอ้อันนี้ครบ เฮ้ยอันนี้มันออกเลยอ่ะสีแดงออก
มันมันมันเหมือนลื่นๆแล้วก็มันก็มีสีออกมา สีสีแดงเลย ไม่เอาใบไม้นี้ติดสีใบมันคือ สีที่ใบไม้ไปติดที่แก้วได้ลายธรรมชาติที่สวยปิ๊งเลย
เพื่อนๆรู้เปล่าว่าในใบไม้อย่างพวกเราน่ะมีสารวิเศษสีเขียว สีเขียวๆแบบเนี้ยมีไว้ปรุงอาหารจากแสงแดดอันอบอุ่น อาหารพร้อมเสิร์ฟแล้ว อาหารไปเลี้ยงต้นไม้ให้เติบโตแข็งแรง นอกจากสีเขียวแล้ว พวกเราก็มีสีอื่นๆซ่อนไว้ด้วย วันเวลาผ่านไป ใบไม้อย่างเราเริ่มแก่ สีเขียวก็จะน้อยลง น้อยลง แล้วก็ค่อยๆมีสีอื่นๆขึ้นมาแทน จนพอกลายเป็นคุณปู่ใบไม้ สารวิเศษสีเขียวก็หายไปหมด เหลือแต่สีน้ำตาลเข้มๆแห้งๆ กลายเป็นใบไม้แห้ง อ่า ได้เวลาพักผ่อนแล้วสินะ แต่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวต้นไม้ก็จะผลิใบใหม่ เป็นใบไม้สีเขียวสดใสเหมือนเดิม
อันนี้
สีเหลืองไว้นี่
เหลืองอันนี้เขียวไว้ตรงนี้สีเหลืองไว้ตรงอันไว้เขียวไว้ตรงนี้สีเหลือง
สี สี สีเขียวไว้ตรงนี้
มันมีกับอยู่เสียบสีเหลืองสีเขียว
ไม่ต้องแกะ เริ่มออกสีแล้ว
มันออกเป็นสีแล้ว ออกสีแดง
เพราะว่าใบแห้งมันไม่มีน้ำมันเลยไม่มีอะไรออกมา
มีน้ำแล้ว
น้ำ มันไม่สี มันไม่สีอะไรออกมา
เหมือน
ออกมา
มันเหมือนน้ำออกมา
ไม่มี มันเป็นน้ำแอลกอฮอล์ใบไม้แห้งไม่มีสี สีจากใบไม้เอามาเล่นสนุกได้สนุกดีจังเนาะ โอ้ ใบไม้ที่บ้านเพื่อนๆได้เฉดสีสวยไม่ซ้ำกันเลยนะเนี่ยแถมระบายสีได้สวยสุดๆรับไปเลยตุ๊กตาสุดน่ารักจากรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยวันเสาร์หน้าจะไปเที่ยวบ้านเพื่อนคนไหนอีกตื่นเช้าๆมาเจอกันนะเชื่อเถอะว่าสนุกแน่ๆเลย
มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยาก